ต่อมาเนี่ย กรณีบัญชีรายชื่อผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งสทพท1/5ได้ระบุคำนำหน้าชื่อ หรือรายการแสดงเพศเนี่ยผิดไปจากข้อเท็จจริง หรือการสะกดชื่อตัวชื่อสกุลเนี่ยในเรื่องของตัวอักษรสระหรือวรรณยุกต์ ซึ่งไม่ตรงกันนะครับ วิธีการ 1. ให้กรรมการประจำหน่วยสอบสวน และวินิจฉัยชี้ขาดว่า สมควรจะมอบบัตรเลือกตั้งให้แก่ผู้นั้นไปออกเสียงลงคะแนนหรือไม่ เป็นอำนาจของกรรมการเลยนะครับ เสร็จแล้วเนี่ยให้บันทึกคำวินิจฉัยลงในรายงานเหตุการณ์ประจำที่เลือกตั้งสทพท5/3เพราะฉะนั้นถ้าเกิดกรณีคำนำหน้าชื่อนะครับรายการแสดงเพศผิดไปจากข้อเท็จจริง ตัวสะกดตัวอักษรสระวรรณยุกต์ต่างๆ มีการผิดเล็กๆ น้อยๆ ตรงนี้นะครับ ให้กรรมการประจำหน่วยสอบสวนวินิจฉัยชี้ขาดได้เลยนะครับ ว่าจะให้ออกเสียงลงคะแนนหรือไม่ และก็บันทึกไว้เป็นหลักฐานนะครับ